สบายดีวันนี้ไปกินเหล้าอีกแล้วไม่รู้แน่เออฮะปาร์ตี้ดีไม่ดีใหม่กิน <Laure> แมงถึงจะจดเดือดเลยเลยเดตูดกินแต่ละบ้านตูดกินแต่ละบ้านก็เม่บ้านน้ำกับบ้าตูดบ้านนี่ตูดกินแต่ละบ้านเออก็ไปแดก่ส้เนี่ยกับท้อเขาเอากันนักแต่มืออะไรอ็ตีนผีมาครั <จด S 1> บไอ้ไอ้บ้าไอ้บ้าตีนผี หยียบปึ๊บทันทีสิบนาทีฮอดเอาทิ่ตามชมยาวๆพี่น้องเอฟซีทุกคนโอ้ลืมลืมลืมว่าสบายดีเด้อสบายดีเอฟซีทุกคนสบายดีปีใหม่ปีใหม่นี่ไขวัวพรทุกคนสุขภาพแข็งแรงเขาเก็บยาได้เขาไขวัวมีไขวัวมีไขวัวมีแฟนก็ไขวมีแฟนไขวัวมีผัวก็ไขวมีผัวเออ จะไปสูตรข้างบ้านแล้วก็ยังก็ไห้บุมีร่ามิการก็ไห้มีร่ามิการ <c oughs> หางกนได้ละลาย <c oughs> มาแบะบ้านเพื่อนรักกินข้ากวก่อนเดี๋ยวสิไปกินเหล่าตัวน้องสาวเฮ็ดอาหารเล้าให้กินมือน,นี่มาเช็คก็ได้กดูดูเดี๋ยวไม่ถานเดี๋ยวไม่หา,หาโอโ้โถ น้องสาวน่ารักจังเลยอาหารเมย่างแม่นี่นะเพื่อนโอ้เนี่ยเมี่ยงเม่างแม่นี่นะแกะบักเลนแกวบักเลนปนปลาปนปลาอันนี้จะเป็นจะเป็นจะเป็นต้มต้มหัวปลาต้มหัวปลาแต่หัวเพิ่แล้วเลยต้มีอย่างปลาไม่แต่ทอมย่างทอมย่างปลากิใส่แผลทั้งกูกูโอ้ปลาปลาเผาเกลือปลาเผาเกลือ สดๆได้เลยน่ะน,นะลวกบ้งโปะผักสารพัดผักเมื่อนี้กินแบบที่ว่าได้ไม่เห่ือนกันกินได้ยัดต้องได้ยัดตัวนี่วิตรป่าอาเด็กินข้าวได้พี่น้องขาวันมากินข้าวข้าวผู้คนนเ้ไปดูโอ้หขากันเลยอ,อือมึได้เรื่องนึงเองนะนี่กินฟังกิตรู โอ้ยมาอาหารยังก็บอละออาหารนี่แล้วนะอาหารเล้านึงเจียวประเดียกเจียวบักเล่นไตประเดียกปนป่าปนป่าโอ้ปนปนบ้านเพิ่อนก็ผมมีน้ำนี่เออปนปนไทยอันนี้เนี่ยก่อนปนสูตรอันนี้สูตรอ่าปู้ไทยไทยผูไทยเลยนะพี่บอยผมมีน้ำผมมีน้ำมีน้ำกันอยากน้ำแล้วก็สูตรเราเรานได้ตรงน้ำประเดียกได้แล้ว

แล้วโอ้ปลาสดตัวนี้เมนจิมสซอุณูนะซีนเป็นจิโนกูน้ากโอ้เกันตาเซมมาพี่นองมามากินปิ้งปลาบนปลาแจงปลาเบิต้องกินซีนมอนี่ คือซึมมาหลายอ่ะตือนี่นจิงงวว่วงจ้ะอืมรัะโอ้แกงโอ้ห่อนหอตัวนี้อ่หอมมันหอมมั้งทางนั้นตัวตัวนี้บอบมันกันบรสามโอเคเลยอือฮฮฮ ใส่บักเลีนเลยแล้วค่ะอืมมันแบบแค่แค่เราต้ยมยำเนาะอโอ้แต่ว่าใส่ปลาแดดก,กันไปก็มันหอมเลยก็ใส่ไหนมันเหม็นไหมอืมนึกออกอะไรปลาบ้งยืนแต่พัดปลาบ้งองมาลวกยิงแซ่บเลยจำเจ้า เข้าวกันเนาะข่าวกันเนี่ยจกสีเลยแม่หิวเข่าเนาะเมียตัวนี้กินแซมเนาะแซ่ได้อยู่แซ่เลยอก็เขาวาเขาวาอยู่ดยู่ซีไรมีมีมีเม,ม,ม,มียดีโอ้เมีย ถ้าไปหากิ๊กได้กินแต่กัว่ัควอย่างก็กระเพราอ่ะกัวกระเพราใส่สตออไม่ต้องพูดมากมาทำเนียได้กินหรือหาเลาอหาเลาล้วนๆเป็นยูส่าไรจ้าของกันคือว่าที่บริหองมาติแต่วันนี้จุ๊บแดงตัวนี้ แจ้งตัวท่าไปใส่เทิงกันนะแต่ว่าอันนั้น Friday night สาเรียนไหนแต่กตัวซักซี่รอดหววโฮโฮดัวมูกชจดตบเลยอ้อได้ไปครับอืมครับใช่ป่ะอืม เข่าเนาะก็พร้อมเข่าเขานักตูนอ่ะอืมอืมครับจิ้ม,มแล้วเ่ยไปกินเหล้าแด้เลยจิ้มจิ้มมิวเซ่ไปกินเหล้า,า,มมลาผมไปยันเมาว่ะไปแต่ละเที่ยนเนี่อ้ยกินแต่เหล้าก่อนเมาก่อน เจี๊ยบหมกเพชรหนึ่งแซ่ประแดกบักเลนบั่ไนว่ะบกเลนกี้บมกเลนเบาน่เจี๊ยบกเลนแซ่ประแดกหอมเนาะเราไปเผาบมกเพชรกระเทียมอะไรใบ่อหมพนิดเองมเนี้ตลาดเองกูตื่นมันก็ตื่นเล้มึงโอ้แม่งเลยเอาใจผัวพี่ เห็นเห็นเห็นผ no, no, no. no, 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 no. mm ัวไปเต้นกับสาวสาวหนึ่งบ่าไรห่วยหัวใจวายแล้วไงเด้อโบ่เป็นไปเห็ดบ่เป็นเคยเห็ดให้เขาจิตอะไรอย่างเงี้ยสั่มรับบวกซ้่มใจมาบ่อยากอืมโบ่เคยเห็ดชิ้นเลี้ยวลายเด้ออันนี้บบว่ากันเนาะยามมวนกับมวลยามมวนกับมวนคนโบจ้าสู้บับพวกสิเพื่อไปไหมอนาะอืม ยังไงไงป่าจิงออลมตัวนี้กับบวบชเี่จิปาต้องไปล่างแข่วล่างอย่างนี้เป็เบาใกล้ผู้เสพผู้สาน,นา,านะว่ามีนปากนะคำมันมีใคล้หรอะ่ากันมีนะเนมือนโอเคบบเพชรปนนีย เออเหมือนั้นแล้เฮ็ดเบ็ดเอ็มนันอืมกินเป็นน้ำให้ไปน้ำเลยแต่ผัดนางตูสะชดเลยมาแต่แปะสนุบมามาแต่แปะสนุผัดนางตูด้วยพี่น oh, uh, ้องสดชดก้กิน้าวปุ้นขะปุ้นก็กะปุ ENTE ้นน้ำไงขะปุ้นน้ำ <tonight> น้ำน right ้ำอะไงน้ำยา โอ้โกนเลยขักเลยมันเข่ากันกับบ้านนัมืนลวกขาบ้งนะบรรยากาศดีเฮ้อครกินอาหารเรากินป่ามานี่เนื้ป่าล,วลว้วนๆกินเนวเฮลตี้กินเนว้เฮลตี้ต้งมากน่เลยทุ เอาเนี่ยมาตัดสิ่งเราจะมันฟาร์มอืหอมเนี่ยริมดิบเลยอ่ะปลาตัวมึมงไงอ่ะตีเอาไปอืมเอาไปแล้วไปนี่แหละเดี๋ยวกลางหลอกเนี่ยเอาไหมาต้องมาขัวกับเอาล,ล้อแหละ ก้างคาข้อแขกคำว่าซู้ได้น้นบลาซูปับบ้องบ้านตัวนี่ย้อนไงเนาะแฟสโน่ส่วนเขาอยู่แฟสโน่เขาไปส่วนมาทำมื่เศร้านี้ปุ๋เนาะลอกบ,บ้องบ่บเปือ่อย ไทยบุไทยหอยแสบตำเนื้ออเอเนี่ย <c oughs> บ้านเมียตวไทยบุไทยว่ะอือว่าไะไทยบุไทยมา้าหากรบถ้าแกกมาหาไซดหรอถ้าแขกอือโอ้เขา้าไไหน้วะบ้านดัน้งมาบ้านดัน้ง พี่บอลองเขาโมาเดลอ่ะแล้วบอวมีไฟป่านนะ <c oughs> แน่ล่แหละง้อคืนจากพระแขกที่เราไปเข่ากันเลยนำ้นำน้ำเซลแล้วแรน้ำเซ่เซบางไฟนะโอ้แรนเลคือไงอบุวมีป็นคนทานไม่ได้มีอะไรเลยนะโอ้ยไปเจอแต่เนี่ย เจอกันก็เสียบบิงโกเสียบบิงโกได้นะโอ้ยบุญธานหลวงปีสองพันสิบจะเจอกันอยู่ธานหลวงโอ้ตายบุญธานหลวงสุดลาบฟ้าเขียวไอ้บินไปหาน้องเห็นปะสิบเมนามซาบเมนามยังยังหยอเป็นแผ่นดินเดียวนนะแม่ในนรกข้าวซีได้บินมาคือนโงเก่าหุ่นเตอะมีมีเหคำคมอีกเลย มีคำคมิว่ให้ฟังพ่อคอยกันบากแต่งกถเนาะแต่งรถแต่งรถใน่าว่าแต่งรถเรนได้ขี่ถาดที่ขี่สานนี่บุมีอย่างเลยเบบนแมนคำคมเลยซื่องกันเนี่ยซื้อซื่องซื่อเลขได้แต่กระดาษซื่อสาสยังได้ปู่ซี่กัน ทำคมมันก็มีนะมันก็เพียรเป็นัญาเด้อไปเอาเด้ออ่านนาอินเตอร์เทนเมนต์ <k <k <k> <k <k ั้องกดให้มย่งก่อนมิ่งคนทำกับเลียนเป็นธรรมดาเออนามยังเปลี่ยนสีนาลียังเปลี่ยนใจเอคนหักยังมีแฟนใหม่แล้วอะไรจะได้นอนแมนเด้อ เหแกแบนพิ่นแบนก็แบนเพิ่นเบาเลยแบนอะไรทำคุ้มว้าแซมเนาะหายกินี่ยจะไปสร้างอาหารอาหารมันมีขายมันมีขายมันมีขายแล้วอยู่ห้างอาหารเนี่ยพอดกันบอว่าเอออยู่เมืองลาวบอกขี้มคองจริงๆเอมันก็จะมีอยู่ นกูนะมีอาหารไทยนี่นะแกวน้องอ้อกูนะมาเออมีสิโอ้เออปิ้งปอกปิ้งปลาเนี่ยเอาแมงขอปลาบอกเขาว่าเอาตายงตัวนะบอกบอกเขาก็กินหาวหัวคือเขาไปกินแล้วบอกกินหัวเขาเอาตะโตลงมาเนี่ยแมนมาเอาตะโตไฟโตลงมาโู้มีแหงบอกเขากินหัวปลาโมนโมนใส่สมุนไพรแล้วมันถึงมันค่อยแซ่บอันนี้ดิ พี่น้องเดียวกันเดนยเออก็อไปตังตูนนะตระกูนเดียวกันตระกูนเดียวแต่ลสชาต์บ่คือกันบ่ือข้ากับคิงเนี่ยออไปกินไ,ออไปนคิงก็ออกอย่างหนึ่งข้าก็ออกเผ็ดนี่ตังคูนเดียวกันแต่ใส่รวมกันมันก็เข่ากันยุโอ้ยร้องบ่เงันงและนอนลังงาน่อน,างงางอนดิ อาจบงป,ปักไซเป็นวัดข้านอกแบงปักไซแทบหลายแทบอะไรทูดเบิดถถวยบุพพงศ์งไปนอนอยู่บน <c oughs> <c oughs> หร่อโซฟา <c oughs> <c oughs> ตัวไปเหมือนพบ่มนหนาเห็ดมหลายอเลยถ้ากล้วยนี่ก,ก็ผู้นึ่งเด้เมื่อนหัวมันพน่นตัว บา้าน้องโอ้โหบ้างหยาไปเลยรับรถไก่เลยซิมิเนแวลลี่มันเลยเจัามูนจินหัวเม็เนเด้อไปสั่งกินได้เจาะใส่ผลสมุนไพรเยอะเกินองมาหน้าได้หอบกับเขาห้องหัวออต้มขัาเปียดน,นี่แหละไปถอกซ่า,าใส่จนเบิด เว้ยเครื่องข้าวเนาะมีแต่หัวมันรวดวเลยพวกจะบปเห็นมรงเล่แซ่บโอ้หัวแซ่บตื่นเศ้าคนน่าเพราะฉะนั้นยุ่งหัวคนสองคนพูดหนึ่งกันเศร้ากันที่คนกินน้ำไกลโอ้ยฮัวน้าท็อกด้วยคนพายเห็ดอื แต่งตูดนซ็กซี่ยางแอวอนเซ็กซี่ว่าไม่จะเอาจากดอกสองดอก่เกินเฮ็ดผมแม่เะว้าสิเป็นออกดาราตรงไหนมันเขาก้อง่ายดูเอ้ยน้าตูกดพวงไปอัยกันเลป่ะพวงมลัูเป็นยังไงเข้มแซบดีกว่มาโอ้น้ำกระตำเลยนี่เปนอยากตำแห้งเลยเอ้าวเาตำกระตำก็นตูันางตู้ t h a คิวเ้อ ฟอร์ว่ัน่ดินเนอร์บ๊อบไปยังบ๊อบไปยังคลิปนี้ก็ขอจ๊อบพิกเท่านี้เนาะอาหารแซ่บหลายไปมาเกิดไลค์กดแชร์กดติดตามลาวไอแฟมมารีมัอนี้มากินข้าวกับบ้านเพื่อนละกไทยกูไทยสบายดีไปนี้กินอาหารลาวเด้อะยุคมบาน่าว่าสวยจังเลยขอบใจเอ้าเจอกันคลิปหน้าจะไปบ้านเซียวต่อบ้านเซียวต่อแม่บ่แม่แล้วเออแม่แล้วอิ่มป่ะที่อิ่มเลยเพราะไปกินกับลาว